Garmin VivoActive สาม Music เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาเปิดเครื่องติดชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ อันนี้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มีการกินกระแสไฟชาร์จ สายชาร์จของลูกค้าเอง ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ตรงนี้ ทางร้านร็อคลีไบค์ก็ได้ตรวจเช็คนะครับ การทัชสกรีนนะครับ เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับทำงานได้ตามปกตินะครับ นำไป จับสัญญาณ จี พี เอส กิจกรรมนะครับ <coughs> ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเลื่อนไปหา อัตราการเต้นหัวใจนะครับ นี่นะกำลังวัด นี่นะขึ้นเรียบร้อยนะครับ วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ ก็พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ อันนี้จะต่อสายชาร์จให้ดูใหม่อีกครั้งนะครับ ว่าขึ้นสถานะการชาร์จปกตินะครับ อันนี้มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ การรุ่นทัชสกรีนเนี่ยบางทีถ้าจับโดนหน้าจอนะครับ แตะโดนหน้าจอ เปอร์เซ็นต์ ก็จะหายไปนะครับ ก็ตรงนี้บางทีก็จะหายไปถ้าแตะนะครับ แตะอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับ หายไปแล้ว แต่ว่าการกินกระแสไฟชาร์จก็ยังปกติ วิธีการก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้ เลื่อน อย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่ หน้า นาฬิกาเหมือนเดิม ก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์การชาร์จปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ